ตรง ทำความเคารพประธานในพิธี ตรงหน้า ระวัง วันทยา วุฒ เรียบ อาวุธ ตามระเบียบ พัก การกล่าวรายงานต่อประธานในพิธีและนำกล่าวคำปฏิญาณ ลูกเสือ เตรียมกล่าวคำปฏิญาณ ตรง ลูกเสือสำรอง กล่าวคำปฏิญาณตามข้าพเจ้า ข้าสัญญาว่า ข้อหนึ่ง ข้าจะจงรักภักดีต่อชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ ข้อสอง ข้าจะยึดมั่นในกฎของลูกเสือสำรอง และบำเพ็ญประโยชน์ต่อผู้อื่นทุกวัน ลูกเสือสามัญ ลูกเสือสามัญรุ่นใหญ่ ลูกเสือวิสามัญและผู้บังคับบัญชากล่าวคำปฏิญาณตามข้าพเจ้า ด้วยเกียรติของข้า
ด้วยเกียรติของข้า
ข้าสัญญาว่า
ข้าสัญญาว่า
ข้อหนึ่ง
ข้อหนึ่ง
ข้าจะจงรักภักดีต่อชาติ
ข้าจะจงรักภักดีต่อชาติ
ศาสนา
ศาสนา
พระมหากษัตริย์
พระมหากษัตริย์
ข้อสอง
ข้อสอง
ข้าจะช่วยเหลือผู้อื่นทุกเมื่อ
ข้าจะช่วยเหลือผู้อื่นทุกเมื่อ
ข้อสาม
ข้อสาม
ข้าจะปฏิบัติตามกฎของลูกเสือ
ข้าจะปฏิบัติตามกฎของลูกเสือ
ประธานในพิธีให้โอวาท จบคำให้โอวาท ลูกเสือ ตรงหน้า ระวัง วันทยา วุฒ เรียบ อาวุธ ลูกเสือ เตรียมสวนสนาม แบก อาวุธ สวนสนามเลี้ยวขวา หน้า เดิน
เลี้ยวขวา ระวัง